อยากจะบอกว่า Miss Grand Thailand คนดูทั่วโลก
ใช่
รับรอง
ปีนี้เราทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ
รับรอง
อืม
อ่าลืมบอกไป
ดีเลยค่ะดีมากเลยอ่ะ
ตลอดการแข่งขันเนี่ยบนเวทีทุกรอบเออเป็นเวทีรอบชุดประจำชาติเป็นภาษาไทยเพราะว่าต้องมีคำบรรยาย แต่ว่า prelim และ final พูดภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่หมายถึงนางงามพูดไทยได้นะฮะเดี๋ยวนางงามที่ดูอยู่ฉันพูดอังกฤษไม่คล่องตายแน่หมายความว่าพิธีกรจะเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แมทธิวจะพูดภาษาอังกฤษเท่านั้น
ว้าว
จะเปลี่ยนเป็นพูดต่อไปนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์จะเป็นภาษาอังกฤษล้วน
อืม
ดีจังเลย
อืม
อ้าวเพื่อ improve เราจะมาเอิงเอยเอิงเอยจะมีแบบระบำลำโขนไม่เอา
ไม่แต่ว่ามี คนตามดูเยอะมาก คนตามดูเยอะมาก
มันเราต้องลองจะขายแบรนด์เราต้องขายต่างประเทศเราจะขายของเราต้องขายให้คนต่างชาติเมื่อไหร่ถ้าสินค้าพี่ไปทะลุโอ้มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนอยากได้เนี่ย ผลิตภัณฑ์เราที่เวียดนามอ่ะ
อืม
รอจนใจขาดขาดใจไปเลย <coughs> เราค้าขายกับคนทั่วโลกเราไม่ได้ค้าขายกับคนไทยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็น international เข้าใจใช่ไหมอ่ะกิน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 
มามีค่ะเมื่อกี้หนู
อาจจะคุยกันไปแล้วกัน
<laughs> ขออนุญาตถามมีคำถามหนึ่ง
จะกิน
ว่าค่ะ
นะคะ ที่มามีบอกว่าภาภาษาอังกฤษต้องได้ ต้องได้ระดับไหน
อืม
ถ้าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ
เอาแบบชัดๆทุกค้นจะได้แบบว่า ไปเตรียมเลยค่ะ
เอาเอาแหมพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ อืมไปเดี๋ยวนี้ทุกอย่างทุกอย่างในประเทศไทยมันต้องเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
หรือเอาเอาประมาณไหน ไม่ไม่
<laughs> ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ก็ ห้าสิบบ้างแปดสิบบ้างเจ็ดสิบบ้าง คืออย่างนี้ ภาษาเนี่ยนะคะ มันสำหรับการสื่อสาร เทียนเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
แต่เขาก็ถือว่าเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเอาตัวรอดได้ในในในเอ่อเขาเรียกอะไร
เอาตัวรอด
เวทีโลก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันมันพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หนู มันต้องเอาคุณนะเอาเอาตัวรอดไหม คุณ represent บริษัทได้ไหม เราไม่ได้มีนางงามพูดอังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะคะ
อืม
ไม่ใช่
วาเลนติน่าก็ไม่ได้
เอาเดนกิน่าก็ไม่ได้ก็แต่นาง improve ตัวเองมาได้ตลอด แล้วนางเอาตัวรอดได้ นี่นี่คือสิ่งที่เรามองหา มันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
<laughs> มันกี่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมไม่ถนัดอะค่ะเป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เอาตัวรอดได้
อ่า
เจ็ดสิบอ่ะ หกสิบอืม
อืม
พูดง่ายๆฟังเขารู้เรื่อง สามารถตอบโต้เขาได้
เออ
เทนอาจจะผิด นะศัพท์อาจจะแสลงบ้างสลวนบ้างแต่ขอให้แบบไปได้ เขาก็ก็โอเคแหละมันก็ไม่ได้เรื่องยาก เพราะว่า มันสื่อสารในต่างประเทศมันต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เพราะภาษามีไว้สื่อสารเนี่ย
<laughs>
มันก็ต้อง เอาตัวรอดแบบในเลเวลที่ที่เหมาะเหมาะสมมงนะ ไม่ใช่ว่าเออตอบงูงูปลาปลาอย่างเงี้ยก็
อืม
ซึ่งซึ่ง
ต้องไม่ขายหน้า
ซึ่งเราก็ประสบความสำเร็จมาตลอดนะ จากจากการที่เราเลือกเลือกควีนทุกคน
อืม
อย่างที่พวกหนูอาจจะได้เห็นบ้าง
วันนี้พี่ๆก็จะกลับมาทุกคน คนไทยนะ
มงใหญ่
อืม
อืม
ได้ขึ้นเวทีหมด อินเตอร์ก็น่าจะกลับมาหมด
อืม
หรือใครต้องเลี้ยงลูกอีก มีลูกกันเร็วมากเลย
โอ้ no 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 คนคนที่เลี้ยงลูกเขียนเขียนมาถามก่อนคนแรกเลย <laughs> ให้มาไหมอ๋อ
อลิสก้าเหรอ
ไม่ใช่ มาเรียโฮเซ่
ได้ครับ